มาดูนะปาเจโร่สปอร์ตนะ เครื่อง 2.5 นะเกียร์ออโต้นะคันนี้เน้นใช้งานนะ remap พร้อม dyno test นะ test ค่าแรงม้าที่ดีที่สุดนะเห็นผลชัดเจนนะก่อนจูนและหลังจูนนะ ลองวิ่งนะ มีลูกค้าไม่เน้นควันดำนะ
นี่รถขึ้น dyno นะครับ engine โชว์ปกตินะฮะไม่มีผลต่อการขับนะครับ200ทะลุนะฮะไม่มีการ drop นะครับ เดี๋ยวลง dyno ก็จะเคลียร์ไฟให้เรียบร้อยนะ
ก่อนจูนหลังจูนนะเห็นความแตกต่างชัดเจนนะก่อนจูนอยู่ที่129นะแรงม้าที่ล้อนะ แรงบิด324นะหลังจูนขึ้นมา176นะ torque 439นะ แตกต่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ